เอโกะให้ isagi ดูการเล่นของผู้เล่นระดับโลกไม่ว่าจะเป็นไอมาหรือกาก้ามันด้วยเหตุผลอะไรกันนะครับต้องการให้ isagi เป็นนักเตะแบบนั้นหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่านั้นหรือมันจะเป็นคำว่าต้องการนักเตะที่เป็น match winner อย่าง isagi สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับ Blue Lock ทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับ Blue Lock ในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องนั้นก็อยู่ในจุดที่กำลังพักอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดที่ drop อะไรนะแต่หมายถึงว่าเป็นจุดที่ก่อนจะเริ่มต้นนะครับฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะสำหรับดาวรุ่งนะครับและในช่วงนี้เอโกะนั้นเนี่ยก็ให้การบ้านนะครับนักเตะ ยี่สิบสาม คนหมดเลยว่าแต่ละคนนั้นควรไปฝึกฝนควรไปอะไรบ้างแต่ประเด็นเลยเนี่ยพระเอกของเราอย่าง isagi นั้นก็ได้การบ้านเหมือนคนอื่นด้วยนะครับเขานั้นได้แผ่น ดี วี ดี มาแต่หลักๆที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับแผ่น ดี วี ดี นั้นล้วนแล้วแต่นะครับมีผู้เล่นระดับโลกทั้งนั้นมันก็น่าสนใจตรงที่ว่านะครับผู้เล่นระดับโลกที่ได้มานั้นน่ะมันล้วนแล้วแต่เป็นผู้เล่นระดับโลกนะครับในหลายๆตำแหน่งเลยด้วยซ้ำแต่หลายคนนั้นก็จะไปโฟกัสนะครับผู้เล่นระดับโลกที่ได้รับมานั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกหรือว่านะครับทางด้านของเอโกะมองว่า isagi นั้นเหมาะสมในการเล่นกองกลางตัวรุกให้กับทีมอ่ะก่อนอื่นเราไปเจาะก่อนว่าแต่ละคนที่ส่งมานั้นมีจุดเด่นอะไรและแต่ละคนนั้น isagi นะครับสามารถปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบการเล่นของเขาเพื่อให้ได้ตามสไตล์นะครับที่เอโกะต้องการได้มากน้อยมากแค่ไหนอย่างคนแรกเลยนะครับสำหรับพาโบไอมานะครับไอมาเนี่ยถ้าแบบว่าคนที่ไม่ได้ดูบอลลึกจริงๆเนี่ยก็จะไม่รู้จักนะว่าไอมาคือใครไอมาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากๆในยุค สองพัน ต้นๆในยุคที่ฟุตบอลนั้นเนี่ยยังต้องการนะครับผู้เล่นหมายเลขสิบอย่างคลาสสิกนะครับต้องบอกก่อนว่าฟุตบอลในยุคสมัยนี้เนี่ยจะมีหมายเลขสิบเนี่ยมีนะแต่ว่าน้อยมากๆเลยส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นหมายเลขสิบกองกลางตัวรุกนั้นจะต้องวิ่งไล่ press ได้เล่นเกมรับได้นะครับส่วนไอมาเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกที่เน้นในการสร้างสรรค์เกมและจริงๆแล้วไอมานั้นนับได้ว่าเป็นหนึ่งไอดอลนะครับของเลโอเนลเมสซี่และถ้าสังเกตดูดีๆสไตล์การเลี้ยงบอลของไอมาเป็นนักเตะนะครับที่มีการเลี้ยงบอลติดเท้ามากๆซึ่งสไตล์การเลี้ยงบอลนั้นคล้ายกับเมสซี่เลยนะครับซึ่งผมเดาว่าเมสซี่นั้นเนี่ยก็ดูไอมามานะครับแล้วก็ปรับมาใช้กับตนเองแต่ไอมานั้นเนี่ยเรื่องการเลี้ยงบอลของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นนะครับใช้สมองในการเลี้ยงบอลค่อยๆแตะค่อยๆไปอาจจะไม่ได้มี speed ต้นนะครับที่เร็วอะไรมากมายแล้วก็เรื่องการจ่ายบอลอะไรอีกนะครับคือเอาง่ายๆเป็นคุณสมบัติเบอร์สิบนะครับที่ดีมากๆเป็นเบอร์สิบสุดคลาสสิกเลยนะครับก็เหมือนว่าเป็นไอดอลละกันของนักเตะอาร์เจนตินาในยุคสมัยหนึ่งและไอมาถูกขนานนามว่านะครับเป็น new มาราโดน่าด้วยนะในยุคสมัยหนึ่งของเขาซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมเอโกะนั้นเนี่ยถึงอยากให้นะครับทางด้าน isagi ดูไอมาเอาไว้เพราะว่าสิ่งที่ไอมามีอยู่นั้นเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ isagi แต่ isagi ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ไม่ได้ในระดับไอมาคือความที่ไอมามีนั้นเรื่อง sense การเล่นฟุตบอลนะครับ sense การจ่ายบอล sense การรู้ว่านะครับควรยืนอยู่ตรงไหน ควรจะจ่ายบอลไปตรงไหน หรือการอยู่จุดไหนจะทำให้ทีมได้เปรียบนะครับสิ่งนี้ไอมามีหมดแต่ไอมาจะมี skill เรื่องการเลี้ยงบอลการยิงประตู หรือการส่งบอลที่ดีมากๆ เป็นสิ่งที่ isagi นั้นเนี่ยเอาพูดตรงๆว่า basic พื้นฐานตรงนี้เขาถือว่าน้อยมากๆเลย เลยทำให้นะครับการดูไอมาจะทำให้ isagi นั้นนะครับรู้ว่าจุดไหนเขาควรจะทำอะไร ซึ่งอันนี้ keyword หลักๆของไอมานั้นเขาคือ match winner นั่นเอง เขาคือผู้ที่สามารถกำหนดได้ว่านะครับเกมฟุตบอลนั้นจะไปในรูปแบบไหนควรจะเล่นจังหวะช้าจังหวะเร็ว จังหวะไหนควรที่จะเก็บบอลเอาไว้ สิ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ isagi มี และเขานั้นสามารถพัฒนาขึ้นได้นะครับจากการดูไอมาไปต่อผู้เล่นคนที่ สอง อย่างริคาโดกาก้านะครับคือกาก้าถ้ามองผิวเผินเนี่ยก็ผู้เล่นกองกลางตัวรุกเหมือนไอมาเลย แต่สไตล์การเล่นของกาก้าผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แตกต่างกันนะซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับจะนิยามว่ากาก้าเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกหรือเปล่านะครับมันก็สามารถนิยามได้แต่ผมกลับมองว่ากาก้านั้นเขาก็คือ shadow striker ดีๆนี่เองนะครับหรือถ้าให้พูดศัพท์ง่ายๆเลยเนี่ยเขาก็คือกองกลางตัวรุกที่พร้อมจะสอดขึ้นไปในการเล่นกองหน้าตัวต่ำให้กับทีมนะครับซึ่งกาก้าเนี่ยรูปแบบการวิ่งของเขาจะคล้ายๆกับ isagi นะครับก็คือวิ่งหลอกไปในการเข้าทำประตู แต่กาก้าจะมีจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างจาก isagi และเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆกาก้าเป็นนักเตะที่มีความเร็วมากๆแต่ไม่เพียงพอเขานั้นยังสามารถพาฟุตบอลนะครับไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับจนมีครั้งหนึ่งเลยเนี่ยมีเพลงผีกาก้านะครับเพราะว่าการเลี้ยงบอลของกาก้าเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแล้วก็การจ่ายบอลต่างๆการจบสกอร์ของเขายังกับผู้เล่นกองหน้าเลยซึ่งผมมองว่าถ้า isagi สามารถปลดล็อกตนเองได้จริงๆเลยเนี่ยจะสามารถกลายเป็นผู้เล่นแบบกาก้าได้เลยนะครับเพราะว่าด้วย sense การเล่นบอลของเขาการที่เขานั้น isagi รากเดิมเนี่ยก็คือเป็นผู้เล่นกองหน้านะครับจึงทำให้ถ้าหากเขาถูกถอยลงมาในการเล่นกองกลางตัวรุกจริงๆให้กับฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนั้นเขานั้นนะครับก็เหมาะสมในการเล่นเป็น shadow striker นะครับคือเอาง่ายๆเลยแหละด้วยความสามารถของ isagi ที่มีในตอนเนี้ยเขานั้นขาดเรื่องความเร็วอะไรก็แล้วแต่ที่ไปในระดับไม่สูงสุดจึงทำให้นะครับก็คงอยากจะให้นะครับทางด้านของ isagi นั้นดูไว้ว่าถ้าหากเขานั้นสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับนั้นได้จริงๆหมายถึงร่างกายตนเองต่างๆก็จะสามารถสุดยอดได้ในระดับของกาก้าแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ได้มีผู้เล่นแค่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกเท่านั้นก็ยังมีคนอื่นอีกนะอย่างเช่นโรนัลโดอ้วนนะครับหรือว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ นั่นเอง อาร์ ไนน์ เป็นอะไรที่มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็มองว่า isagi ไม่สามารถเป็นแบบ อาร์ ไนน์ ได้เพราะว่า อาร์ ไนน์ นอกจากความสุดยอดละกันในการเป็นผู้เล่นพรสวรรค์เขามีร่างกายสุดยอดมากๆนะครับโคตรของโคตรแข็งแกร่งมี speed ต้นที่เร็วมากๆการจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือเป็นความสามารถที่คุณจะต้องมีมาตั้งแต่เกิดนะครับต่อให้คุณพัฒนาตนเองไปเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะสามารถทำได้หรือเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับก็เป็นสุดยอดกองหน้านะครับเอาง่ายๆเลยเป็นกองหน้าที่หาตำแหน่งดีมากๆนะครับมี speed ต้นที่ดีมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับก็คือยิงเข้ามุมตลอดเลยสำหรับตอเรสแล้วก็ยังไม่พอนะครับยังมีผู้เล่นคนอื่นอีกอย่างเช่นเบคแฮมอย่างเงี้ยเบคแฮมไม่ได้กองหน้าไม่ได้กองกลางตัวรุกนะเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกนะครับซึ่งจริงๆถ้าเขาเล่นในฟุตบอลในยุคสมัยนี้เนี่ยผมมองว่าเขาก็คงจะเล่นเป็นกองกลางตัวจ่ายบอลเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เปิดบอลแม่นยำมากๆอยู่ตรงไหนก็สามารถเปิดบอลได้นะครับคือเป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นว่าเบคแฮมจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ซึ่งถ้าให้พูดทั้งหมดทั้งมวลนี้หลายคนก็คงงงนะครับว่าเอโกะต้องการอะไรวะส่งผู้เล่นแต่ละคนสไตล์ที่แตกต่างออกไปเล่นตำแหน่งที่แตกต่างออกไปเลยด้วยซ้ำให้กับทางด้านisagi ได้ดูนะครับกะให้isagi นั้นนะครับโอ้โหเป็นสุดยอดผู้เล่นระดับโลกขนาดนั้นเลยเหรอหมายความว่านะครับแม่งเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยเปิดบอลก็เทพจ่ายบอลก็เทพจบสกอร์ก็ได้มีความเร็วมีความแข็งแกร่งผมกลับมองว่านะครับทางด้านของเอโกะนั้นไม่ได้ต้องการสิ่งสิ่งนั้นจากisagi นะครับก็คือเขารู้ว่าisagi ก็มีข้อจำกัดและการทางด้านร่างกายของตนเองทางด้านพรสวรรค์ของตนเองแต่สิ่งที่ทางด้านของเอโกะนั้นต้องการในตัวของisagi และเป็นพรสวรรค์ที่ดีที่สุดของเขาคือเรื่องการตัดสินใจและแน่นอนว่าการตัดสินใจนั้นมันก็ไปเชื่อมโยงกันนะครับถ้าคุณตัดสินใจได้ดีเท่ากับว่าคุณนั้นก็จะมีความเป็น match winner นะครับ match winner มีความสำคัญมากๆนะหลายคนจะมองว่ามันดูแบบว่าเป็นสิ่งที่พูดมันดูไม่เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ match winner เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ผู้เล่นระดับธรรมดานั้นแตกต่างกันนะครับคือมันมักจะมีประโยคประโยคนึงนะครับว่าบางทีแล้วผู้เล่นบางคนนั้นเนี่ยโคตรของโคตรเร็วเลยแต่ก็ไม่ได้มีการตัดสินใจที่ดีไม่ได้มีความเป็น match winner นะครับความเร็วของเขานั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรผู้เล่นบางคนโคตรเก่งเลยนะครับแมตช์ธรรมดานะครับโอ้ทำประตูได้ยิงประตูได้แต่ก็ไม่ใช่ประตูที่สำคัญหรือเป็นประตูที่แบบทีมนำไปแล้ว สองศูนย์นะคุณมาต่อเป็นลูกที่สามมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่แต่นะครับนักเตะบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยิงประตูเยอะเป็นนักเตะที่สำคัญนะครับมักจะยิงประตูในลูกที่ทีมนั้นต้องการจริงๆถ้าผมนึกเร็วๆในตอนเนี้ยก็คือดร็อกบาของเชลซีดร็อกบาของเชลซีเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่มักจะยิงนะครับนัดชิงเนี่ยบ่อยมากๆล้วนแล้วแต่เป็นประตูที่สำคัญนะครับนี่แหละมันคือความแตกต่างของผู้เล่นระดับธรรมดาแล้วก็ผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์นะครับซึ่งทางด้านของเอโกนั้นคงต้องการสิ่งสิ่งนี้จากisagi นะครับก็คือต้องการให้isagi นั้นเฉิดฉายโชว์ผลงานของตนเองนะครับว่าisagi นั้นสามารถสร้างความแตกต่างได้เพราะว่าจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือจุดของคนที่สามารถสร้างความแตกต่างได้นี่แหละมันจะทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับซึ่งนักเตะที่ส่งมาทั้งหมดที่ที่ทางด้านของเอโกส่งมาล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะ match winner ทั้งนั้นเลยนะครับพวกเขานั้นต่างผ่านจุดสำคัญและก้าวไปเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ซึ่งผมมองว่าisagi นั้นก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับถ้าหากเขานั้นปรับเปลี่ยนตัวเองสามารถนะครับรู้จุดว่าเขาต้องการเป็นผู้เล่นที่คนสำคัญผู้เล่นนะครับระดับ match winner ได้ยังไงซึ่งอันนี้แหละผมมองว่าจะเป็น mindset หนึ่ง mindset เลยที่เอโกะนั้นพยายามใส่มาให้กับisagi นะครับเพียงแค่isagi นั้นจะต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้จะต้องแก้โจทย์ตรงนี้ให้ได้นะครับเพื่อการที่เขานั้นจะกลายเป็นผู้เล่นนะครับที่สำคัญที่สุดของทีมชาติญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ และทุกคนเห็นบ้างครับการที่เอโกะส่งนักเตะทุกคนมาเพื่อต้องการisagi นั้นกลายเป็นผู้เล่นเหล่านั้นหรือต้องการความแตกต่างจากisagi นะครับเพื่อให้เขานั้นกลายเป็นผู้เล่น match winner ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ